สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เกมกำลังจะเริ่มนะครับ สัญญาณนกหวีดเริ่มแล้วครับครึ่งแรก รอสามสองทีมครับ ตอนนี้พาทุกท่านมายังสนามเฉลิมเกียรติของธัญบุรีครับการแข่งขันฟุตบอลระหว่างโรงเรียนครับ เป็นการพบกันระหว่างพระยืนวิทยาวิทยาคารครับจากจังหวัดขอนแก่นครับพบกับสวนกุหลาบวิทยาลัย ชลบุรีครับ ใครที่ครับแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยครับ พระยืนวิทยาคารอยู่ในชุดเสื้อสีแดงขาวนะครับกางเกงดำครับส่วนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีอยู่ในชุด ฟ้าชมพูครับสีประจำโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ นี่นะครับอ่ะครับชมเกมครับเริ่มมาหนึ่งนาทีครับ ศูนย์ศูนย์ครับ มาดูครับเกมลุกต้องเปิดเลยครับรอบนี้ ต้องชนะนะเอาลุกออกมา ยัง ถอยมารับไม่ได้ครับ เล่นไว้มา พระยิมวิทยาคารเอาแล้ว ไปจับบอลสื่อสารแล้วยิงสวนตรงนี้โอ้โห เล่น ประมาทไปหน่อยครับ เกมรับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับโอ้โหค่อยติดครับ ตัวลุกของสวนกุหลาบชลบุรีแล้วหมาครับจังหวะนี้ให้มา ไหลต่อสวยครับ พัตราวิน โอ้โหดูตัวนี้จับตาดีๆครับ ตัวความหวังของสวนชนเลยมากับตันทีมกดขวาลูกนี้บอล จังหวะโดนบีบเลยฝืนยิงไปหน่อยครับ ทุ่มมาเอ้ามาเข้าทางครับ กดเอลูกนี้บอล ดียังยืนตำแหน่งดีครับผู้รักษาประตูครับ ดูทักษะ การเล่นเลยครับหักข้อออกมาแปะคืน ย้อนหลังเพื่อนแล้วฟ้ายืนวิทยาคาร ให้มาไม่มีธงด้วยแล้วเข้าแขวกลับไปโทษลูกนี้เลือกไหลอุ้ยเอ้ายังได้ครับพระยืน ขึ้นมายังไม่ยิงผูจิ้มได้ครับ กดลูกนี้ต้องขี่ออกมาส่วนชนจะแก้ไง มองซ้ายขวาเลือกซ้ายครับมีแหลบมาแล้ว ถึงด้วยครับ ไหลเพื่อน สุดเส้นแล้วหักลูกนี้ มีพงษ์พิพัฒน์เชื่อไม่ไกลเลือกยังไง ให้มาตรงกลางเปิดสเปซได้แล้วดี ชุติพันธ์แทนซับก็ซ้ายลูกนี้ยังเซฟ เห็นสั้นๆมาครับจะคืนจะฟ้องกรรมการไม่ได้แล้วอ้าวหนีมาสองครับพระยืนวิทยาคารได้หลุดแล้วเลือก ฝั่งซ้ายครับ ยังของบอลอยู่ ยังไง หนีมาเข้ากับโทษแล้วเปิดลูกนี้แล้วโล่งๆอู้เอ้า หนึ่งศูนย์ครับ อู้ ดวงซ้อนดวงครับลูกนี้ครับ หมายเลขสิบสองครับ โอ้ สุรพงษ์สันหาครับ โอ้พระยิมวิทยาคารจากจังหวัดขอนแก่นครับออกนำหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โห ดูครับช็อตแรกเลยครับการสวนกลับของพระยิมวิทยาคารนะครับ นี่เส้นฝั่งซ้ายครับ โหบุกเพลินๆครับโดนครับสวนชนดูครับนี่ครับ จังหวะขึ้นนำของพระยิมวิทยาคารครับดูครับหลุดมาแล้วเปิด ดูครับยิงแป๊กเลยนะครับดูครับจังหวะจะแก้บอลครับจังหวะจะเคลียร์ครับ โอ้ หนึ่งศูนย์ครับพระยิมวิทยาคารครับ โดดเทค คืออีกทีหนึ่ง แล้วไม่มีเสียงหวีดครับมาเข้าดังพระยืนอ้าว บอลลั่นเท้าหน่อยยังได้อยู่ครับเติมมา เอาแล้วเกมรับเสียสมาธิแล้วเปิด พระยืน โขงโขงมา ได้หม่งด้วย หนโหหน่อยครับ ถึงด้านหมายเลขสิบครับ ปฏิภาณขุนน้อยครับ เปิดมา ขึ้นเทคหลีไม่โดนอีกแล้วครับโอ้โห เตือนหลายรอบแล้ว จิ้มได้ถึงพัทราวินพัทราวินดีต่อแล้วดูครับเกมสวนของชลบุรีเกมสวนของสวนกับชนครับมาสาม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 เลือกไงใกล้ๆพวิพัฒน์พวิพัฒน์เลือกยังแล้วเข้าซ้ายเข้าซ้ายก็แล้วยิงลูกนี้โอ้โห สุดยอดครับพวิพัฒน์ครับโอ้ เพื่อนมีขวาครับไม่ให้ครับดูครับเชื่อมั่นในตัวเองมากๆครับลูกนี้แล้วกดซ้ายครับโอ้ยหนึ่งหนึ่งครับ โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับเชื่อมั่นตัวเองมากๆครับ ผมวิพัฒน์ห้ากิ่งครับเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันครับโอ้โห ดูครับจากจังหวะดีดมาครับ โอ้ คนที่ดีดนี่เป็นทางด้านยศพัฒน์ครับดูดูครับยศพัฒน์ไหลเลี่ยๆครับโอ้โหดูครับสามตัวสามตัวป้อมๆของสวนกุหลาบชนครับดูครับเข้าซ้ายแล้วกดโอ้โห มันเป็นการยิงที่แบบผู้ผู้สามตัวไม่ได้คาดคิดเลยครับว่าจะยิงครับโอ้โหหนึ่งหนึ่งครับ โอ้โหมาครับเกมนี้ โอ้โห เกมชักเริ่มมีปัญหาครับแต่แรกก็ราบรื่นอยู่ครับเอาดูครับพิรพงษ์เลือก ย้ายไปที่หน้าประตูครับ ก็ไม่ประมาทครับ มงทิ้งออกไปครับ ลูกมุม corner ของสวนชน เข้ามา ได้บน บรรณวิทย์บรรณวิทย์ ขึ้นมา พีรพงศ์ไปภูริทัศน์ภูริทัศน์กดขวา โดนบีบแล้วยิงยากหน่อยครับจังหวะนี้ ข้างหน้าแดนบน ได้เลยครับ ดูครับตัวของหวังแล้วเปิดมาผู้ตัดตูคราวนี้ไม่พลาดเลยครับ อ่ะแล้วหม่งเชสมาสวยครับ พัทรวินพัทรวินข้างในมีพัทรมียศพัฒน์พัทรวินยังไม่ให้พัทรวิน ม้วนหนีก่อนหนีมาหนึ่งแล้วมองเลือกวางบูเพื่อนไม่มาครับ โอ้โห วูว่าว่าตัวนี้ครับ พัทรวินครับ ดูผ่อนๆไปครับ เก็บ เยาวโรจน์จะให้มาปามได้ครับ แล้วผู้สินเป่าจบครึ่งแรกครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คน ที่ยิงนำให้กับพระยืนวิทยาคารเป็น ทางด้านหมายเลขสิบสองนะครับ เนี่ยสุรพงษ์สรรหาครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจยิงครับตั้งใจยิงไปแล้วหนึ่งทีครับแล้วบอลมันแป๊กๆครับเนี่ยแล้วก็ สกัดมาเข้าโดนเจ้าตัวเข้าตะข่ายไปแล้วนี่กล้องจับมาครับแน่นอนแล้วประตูความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับ เท้าซ้ายครับ พงพิพัฒน์ห้ากิ่นครับหนึ่งหนึ่งครับ พายุเรียคารหนึ่งสงขลาชลบุรีหนึ่งครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ เท้าซ้าย บอล โด่งไปหน่อยครับ แล้ว วนหนีได้ครับ ติสนันติสนัน ไหลด้านขวาเอาแล้วเฟิร์สทัชแล้วจะเปิด ได้ไหม แต่มุมครับยืน เปิดมาขึ้นเทคแล้ว ฟาวครับ เดินไปเดินมาเล็งเหลี่ยมแล้วครับภูมิน ภูมิน เลือกยิงลูกนี้แล้วสกัด นัทวุฒิ เยอะไปถึงสิบห้าด้วย มา ติดสนันช้าอย่าโรดปั๊มเอาติดสนันอย่าเข้าทางธนกิจ จะพามกันแล้วดูครับจะเลือกไงพระยืนปาดมาแล้วโล่งๆได้สายนี้ยิงอู้ หายครับ โอ้โห เกือบลูกที่สองครับ ด้านขวามา พงวิพัฒน์ก็เงียบเหมือนกันครับครึ่งหลังพงวิพัฒน์จี้จี้แล้วหลุยเข้ากลาง ยังจิ้มให้ แล้วบรรณวิทย์บรรณวิทย์จะคืนยังอยู่ครับพีรพงศ์พีรพงศ์หนีมาหนึ่งพีรพงศ์ขวาเข้าช่องแล้วหูแม่นด้วยแล้วเยาวโรจน์เยาวโรจน์ข้างในมีสองสามแล้วเปิดมาได้พักอกก่อนลูกนี้ไม่เข้าครับอุ้ย โอ้โหเจษฎาพรครับดอกบัวหลวง โอ้โห มันชัวร์สุดๆแล้วคือเทคธนกิจอีกแล้ว พุทธินันวินันเก็บได้ไหมใหญ่กว่าหนีมาหูผู้สินให้เล่นต่อครับ หนีมก่อนแล้ว เลือก แล้วพงวิพัฒน์ได้จิ้มตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับฟองทัดบอล ได้เตะ ตาเตะจากประตูครับ ทุ่มแล้วจับบอลออกข้างครับ ผู้สินเป่าจบครับโอ้โหจุดโทษครับ เสือปราชมบุรีได้ยิงก่อนครับบรรณวิทย์ครับ หัวนี้ผม ทำแม่ทำแม่งใจเจ้าตัวมากครับวันนี้เล่นไม่ออกครับฟอร์มไม่ ไม่ไม่พีคเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ บรรณวิทย์ครับดวลกับณัฐพัฒน์ ตื่นเต้นเหลือเกิน ลูกแรกสำคัญนะครับลูกแรกสำคัญมากๆครับ นกหวีดดังแล้ว จบกลับมาเดินยิงนี้โอ้ย นี่ครับบอกแล้วลูกแรกมันสำคัญครับแล้วไม่เข้าครับโอ้ย เซฟครับผู้รักษาประตูครับสุรพัฒน์ครับโอ้โหต้องเป็นยิงแบบ ง่ายเลยครับลูกนี้ครับ ดูครับช้าครับโอ้โห ก้าวแล้วยิงโอ้โหไม่ซ้ายไม่ขวาตรงนั้นเลยครับ โอ้โหนี้เจ้าตัว นะครับในเกมก็เห็นนะวันนี้เจ้าตัวแบบเงียบๆไปครับ บรรณวิทย์แสนบัวโพครับ เอาคนที่มาดูครับคนแรกของพระยืนวิทยาคารครับนกหวีดดังแล้ว ดูค่อยๆซอยมายิงโอ้โหเซฟเอาไม่อยู่ครับหนึ่งศูนย์ครับขึ้นนำครับยิงทีหลังขึ้นนำก่อนครับตีลังกาด้วยครับแดบไปหนึ่งทีครับยกเอวไปสองครั้งครับ วันนี้ก็ถือว่าเล่นดีครับหมายเลขสองครับโอ้โหทำประตูออกนำแล้วครับ ด้าน ดิตพันธ์ปุตุธรรมครับวิงแบ็กซ้ายของพระยืนวิทยาคารครับ มาดู ฝั่งของสวนกุหลาบชลบุรีบ้างครับโอ้ย ยิงทีหลังครับยังไงครับ ยิงก่อนครับ แต่ตอนนี้ตามว่าต้องเอาเสมอก่อนครับ กัปตันทีมครับพีรพงษ์คงชัยภูมิวิ่งมาใส่ลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โห มีเซฟเหมือนกันครับสุรพัฒน์ เอ้ยไปณัฐพัฒน์นะครับ ก็โอเคครับเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ คนที่สองของฝั่งพระยืนบ้างแล้วครับ ดูครับช้าครับ เกือบไปเหมือนกันครับทางด้านพีรพงษ์คงชัยภูมิครับ ลูกมันแรงครับ หนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ คนที่สองของพระยืนวิทยาคารครับ ดวลกับสุรพัฒน์ครับวิ่งมานี้ยิงหลงทางเลยครับ เป็นแล้วยี่สิบสองนะครับ ขึ้นนำเลยครับ ดูที่นานบุญกองครับ ไม่เข้านี้แย่นะครับดินัน ลูกนี้หลงทางเหมือนกันครับเบี่ยงเท้าได้ดีครับเจ้าตัวเท้าซ้ายครับ เท้าขวาก็เจ้าตัวดวลกับสุรพัฒน์ นกหวีดดังแล้วนะครับ ยิงเซฟเอาแล้วครับ ไม่เข้าครับ โอ้โห เอาแล้วครับสุรพัฒน์พงษ์พาณิชย์ครับ เซฟครับ เซฟลูกยิงของ ภูมินทร์แก่นโสมเลยครับ แล้วคนที่สี่ครับโอ้โห ผู้ทำประตูตีเสมอให้กับสวนกุหลาบชลบุรีครับ นี่ดูครับช้าครับจังหวะเซฟ ของสุรพัฒน์ครับ เกือบตามมาคว้าไม่ทันครับดีครับบอลไซด์ออก ไปครับผุดไซด์เข้านี้ครับ งานงอกเหมือนกันนะครับ มาครับ ดูตัวจี๊ดจ๊าด ครึ่งหลังนี่โดนไปจับไปเล่นริมเส้นนี้เจ้าตัวเลยเหมือนไม่ค่อยถนัดหรือเปล่า อ่าดูจุดโทษครับ พงพิพัฒน์ดวลกับณัฐพัฒน์นี่ยิงหลงทางครับ ไล่มาแล้วครับเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ หนักนำนะขึ้นนำแล้วนะ เอาดูครับ นี่ยิงหลงทางเหมือนกันครับโอ้โหเสมอครับสามสาม ครับ มันไม่ได้แก้การเสียเปรียบได้เปรียบเลยครับสุดท้ายก็มันก็เป็นจังหวะโอกาสนะครับนะครับขายิงไม่เข้าก็กดดันนะครับ จังหวะนี้ครับ แล้วยิงลูกนี้ มียึกยักใส่เหมือนกันครับ ไม่พลาดครับ คนที่ห้าของสงขลายิงเข้าชนะกับยิงไม่เข้าแพ้นี่โอ้โหคนละอารมณ์นะครับ แต่ทางด้านสุรพัฒน์ผู้รักษาประตูของ สวนกุหลาบชลก็ไม่ได้มาจิตวิทยาอะไรนะครับก็แกก็นิ่งๆของแกครับ อยู่ในโลกส่วนตัวของแกไปครับบางผู้รักษาประตูนี่บางคนนี่ต้องมาแบบกดดันทุกวิถีทางแล้วครับลูกแบบนี้ครับสุดท้าย มาครับโอ้โหอย่างลุ้น ก้าวมาแล้วยิงโอ้โหสามเหลี่ยมครับ สวยงามหมดจดครับ โอ้โหดวลไปถึงเซตเทนเดย์แล้วตอนนี้ครับ ธนกรนะครับ คนที่ยิงคนที่ห้าของ สงขลาชลบุรีของพระยืนวิทยาคารครับ งามหมดจดครับ น่าจะซ้อมมาครับ ยิงแบบนี้ มา ดู ฝั่งของสวนกุหลาบชลบ้างครับ ก้าวมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหแม่นเหมือนกันครับ เป็นเจษฎาพรนะครับ ครับเป็นเบอร์เก้านะครับ ยิงตามมานะครับ แต่คือมันต้องเข้าเท่านั้นครับ แกก็นะไม่มีกดดันเลยนะ อยากกลับชลบุรีหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ครับเซฟลูกนี้ก่อนครับแล้วอยากกลับครับ แล้ววิ่งมาเซฟแล้วจบครับโอ้โห อยากกลับชลบุรีจริงๆครับโอ้โห ต้องเรียกมาคุย โอ้โห แต่มือครับมือเดียวด้วยครับสุรพัฒน์แล้วดูท่าตัว ก็คือเก็บอาการมาเพื่อดีใจลูกนี้ครับ อะไรของแกก็ไม่รู้ครับดูครับโอ้โหเซฟสุดยอดครับ นะครับปฏิกิริยาดีมากครับชูขวาขึ้นมาครับแปะบอลออกไปครับ หัวไหล่แล้วก็ข้อมือแข็งแรงมากครับจบเกมครับ โอ้โหมันอึดอัดเหลือเกินครับเกมนี้นะครับ ก็เป็นสุขุหลาบชลบุรีครับเอาชนะจุดโทษไปได้ครับนะครับ นะครับชนะจุดโทษเป็น ห้าต่อสี่ครับสกอร์รวมก็หกต่อหกต่อห้าครับ ก็กล้องก็จับมาดูสีหน้าครับยังอยากเล่นบอลอยู่หรือเปล่าครับสีหน้า เออนะครับ หรือว่าไอสิ่งที่แกทำน่าจะเป็นจิตวิทยาของแกนะน่าจะเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับ เราก็เรียบร้อยครับนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยภาพให้ดูกันยาวๆครับบรรยากาศ ชนะของสวนกุหลาบชลบุรีครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ